สวัสดีครับอยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มา เอ่อ นัดอาฮีงมา
กินหอมอยากกินดี
ให้น้องแคทจ่ายเงินเดือนให้อาฮีงครับ
มันเบิกพันหนึ่ง
เพราะว่าวันนั้นขับรถด้วยกันสองวันครับ
จ่าย
เดี๋ยวแคทจะแบ่งให้บักฮีงนะครับบักฮีงมารับแล้ว
เร็วพี่หมีพี่หมี
มันเห็นเงินแล้วมันลงมาเลย
นี่เลยนะ
อืม
เอาให้ถือไปก่อนนี่
ไม่
ถือไปถือไปไอ้ไปสิเก็บเงินเลยถือไปท่านละไปนับเลย
เร็วพี่หมี เร็วพี่หมี
ทั้งเบิดจักบาทนะเดี๋ยวจังแบบสามหมื่นหนึ่งพัน
เดี๋ยวหาไปแล้ว
สามหมื่นหนึ่งพัน
โอ้ยมันออกก่อนดิ
สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบ่
ฮิงฮิงมาเนี่ยมาเนี่ยเซิร์นลื่น
อ๋อ มื้อนี้อันนี้คืออะไรคาเรแน่
อืมเดี๋ยวให้น้องแคทแบ่งเป็นคนปันมุ่นให้นะครับ เพราะว่า
หนึ่งสอง
มรดกยกให้น้องแคท
ผิดกันกับเมียอยู่ผิดกันกับเมีย
ฮะ
เก้า
ผิดกันกับเมีย
ผู้ใดมึงนะ
บอลข่อยบ่ผิดกันกับไผได้อล่ะข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะ
แม่นปะ
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่
แม่นเหรอเนาะ
ไอพี่หมด
ได้แล้วเหรอ
สามนาที
ไหนไอ้คนปองเฟซอยู่ไหนวะ
นู่นนู่นอยู่ในร้านนั่นไปไปกูพาไป
ไหนมันอยู่ไหน
นี่
มามึงใจไหม
นก นกกระน่องนี่นะ
เฮ้ยชิน้อง
มึงใจไหม
ไอ้
เฮ้ย
แน่นกกระน่องรถนี่นะมือวะ
ไอ้
ไปไปไป
ไข่มุ
เอาไปนั่งกิน
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
เอากูเอิ้นมึงหิ้งมาเอารถอันนี้ซื้อ
มีผู้ใดทั้งนั้น ไอ้เหี้ย
ไม่รู้จะใช้มันใครวะโทรหาสามดก่อน
เห็นไม่ได้
หาใครมาอีก
เอ็งกินด้วยไหมเนี่ยหรือจะกลับ
กินด้วยกันนะวะ
กินจะได้เมียเขียดอยู่นะ
เครียดอะไร
ว่าไอ้ฝ้ายมันอยู่หนีเนาะ
อืม
บักลาลงรถเนาะ
ไม่
ผู้ใด
โทรให้ผมไปรับบอกว่า
หึ
เสร็จแล้วคนไข้หมดแล้ว ผมรอเป็นชั่วโมงด่าชั่วโมง
อืม ยื้อได้
ไอ้อันนั้นมันไอ้ตัวสายพานเออะไอ้สายพานใดอะมันขึ้นไม่ชัด
อะไร
พุบพับพุบพับอย่างเงี้ย
ตัวไหน
ไอ้ตัวลูกยางใดมันเสีย เขาให้เปลี่ยนใหม่
พูดถึงอะไรเนี่ย
ต้องหาคนเทียนมาเนี่ยสามคน
คันไหน
ของผมเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ชาร์จ
นี่ปะ
ที่ลอยกับพ่อ
เงินเราก็รวยนี่
หนึ่ง
มึงหักให้กูนำกูประกอบเครื่องซอยมึงนำ
สอง สาม
เออหักมาสามร้อยมึงทอนสามร้อยเลย
ผมมีเงินพ่อนเนาะ
ไป
ไปเอามา
พ่อนเอาไปนั่นละค่ากับเขาว
บ่ซั่นกูเข้าไปเอานั่นเลย
น็อตน็อตตัวรับเนี่ย
ค่ากับเขาวหลังสองร้อยสามร้อย
ขาดตัวหนึ่งดิ
ฮะ
ตัวไหน
ลูกบอก
ตัวซ้ายเหรอ
เนี่ย ตัวซ้ายข้างหลัง
เออเอาไปใส่เอาพี่เปลี่ยนให้มือพี่แตกเลยนี่
โอเคครับ ฮะ
เลือดนึง
ใจลวงหนาให้ได้หน่อยงานพ่อเหลือออกอยู่
เออ
เงินพ่อเหลือหัวใจลวงหนาได้
ค่าแรงหนู
ฮะ
ค่าแรงหนู
ทอนมาเอาร้อยหนึ่งก็ยังแค่เอาร้อยหนึ่งก็ยังเอาเออเอายังดี
มีหน่อย อ่ะค่าเนื้อย่าง
ปาเคมาโต
ปิดปาก อืมปิดปาก
ค่ะพี่ปาก
เฮ้ย
ขั้นปากกันขั้นปากอืม
ข้างขวาไม่ได้ล็อกแน่นอนเลย
เอาเพียงมาตัง ยืมในร้อยหนึ่งอืมเป็นหาร้อยพอดี
ไปไปเองรีบไปเมียเองหน้าบูดอยู่
เอา
โอ้ย
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
ไปถึงปั๊บเองก็ทำอย่างนี้นะมานี่จะบอก เอามานี่ทำงี้ก็ตบดักเป๊ะ
สามสิบแปด
อ่าฮีค่าแรงหนูเด้อค่าแรง
ค่าแรง
สามสิบแปดวัน
มือนึง
เออ
อ่า
ค่าปลายาง
สามสิบแปด
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลาย
สามสิบแปดวันหมื่นห้าพันสองร้อยค่าปลายางสามร้อยหมื่นห้าร้อย
ๆ ครับ เว้ย
เรื่องของมึงว่ะ
ให้พิเศษไป
ไปไสเดี๋ยวนี้
ตัวเบิกพันหนึ่งค่าล่วงเวลาทำงานดึก
ไม่มีลง
ตัวเบิกไม่ได้นั่น ไม่ได้หัก
เอาค่าแรงค่าพาเที่ยวนึง
ค่า ค่าโพสต์
ฮะ
ค่าโพสต์ด่า
ก็ยังไม่ได้เอาค่าน้ำมันเลยดิ
ค่าโพสต์ดิ
ค่าโพสต์ด่า ด่าคนใน <laughs> ทีมงาน
เดี๋ยวมันปล่อยเองโง่
อืม
โอ้โห
พี่กลัวแค่ปีเดียว
ได้ได้บินเท่า
อยู่พี่
อืม
มาบ่ได้ได้นี่
ถ้าผมกลัวผมไม่ทำแบบนั้นหรอก
เออ
ตกใจหมดคิดว่ามันและปลอมเฟซมา
ไปไป
อันนี้เดี๋ยวพี่เก็บไว้
ด่าเรา
ค
หน้ารถนะ เดี๋ยวไปดู
ค่าโพสต์
เพราะว่าเองต้องให้คนดูเพราะว่าพี่ไม่ได้วิ่งด้วย
เขาเพราะอะไร
ค่าเที่ยวด้วย
ถ้าเที่ยวอะไร
อืม
ยังไม่ได้หักค่าน้ำมันเลยนะตีหนักเกิน
อืม เออ ที่หนักขึ้น
เอาข้าวรออยู่ข้าว
ไม่หักกลัวอะไรลงมาเอาลงเอาลงมาเถอะ
ไป อะอะ
ไฟจ๋าพี่หมักเลยจ้า
เออ มาเอินเมียหน้าไว้นะ
ไปเอิญเมียมากินหมูทะไป
ก็ได้หมาพูดยาก
เออยาก
ไม่
ไป
มาเฮา
แล้วคนเป็นเบนไม่
ค้างมันไว้นั่นแหละ
คนเป็น
เฮ้ยขี่กูนี่ไป
ไปเดี๋ยวพี่ส่งมึงเลยกลับบ้านก่อน
พี่โจห้ามกลับ เอาลงมาด้วย
ทำไม
เสียเปรียบมันวะมันกินอิ่มแล้วฮอตเอาเงินให้มันแหม
ทำไมไม่กิ ไม่กินอะ ทุเรศอีหลีว่ะมึงอย่างแรงเลย กูอุตส่าห์ตั้งใจมา
พี่ดีมา
อะไร
พี่ดีมา
บ้าแล้วก็มาพร้อมกันนี่
เขากินอิ่มแล้วน่ะเขาจะหนีเราน่ะ
บ้านี่มาพร้อมกัน
ข้องใจคนในรถว่าใครวะ
โอ้ มันไม่มีรอยฮีก็เก่งเนาะ
ไม่มีอะไรแล้วไอ้นมสองเต้านั่นคืออะไร
จ่ายมาก่อน
เอียง
ชุดหนึ่งมึงออกค่าชุดหนึ่งกูสิบ่ได้หันไป
เอียงโอ้เจ้านี่
กูสิ
ทันไหมนะ
กูสิปล่อยมึงไปแต่โดยดีเลย
เจ้า เจ้านี่โอ้ยเฮ็ดบาปไว้ดีวะ
ทันเลยด้วยนี่
ว่ากูบ่จ่ายเงินเดือนบักฮีง
ทันปากเลยด้วย
อะไร
ยิ้ม
แม่
ท่านเหมือนกันไหนเพชร
ยิ้มยิ้ม
แม่มึงตัก
ปลอมอ่ะ
เฮ็ดบุญบานบ่
บ่ได้หรอ
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ว่าสิเฮ็ดบุญ
คือว่าสิตักบาตรบ้าน
บาน
บ่ได้ตักกันลุงตักเด้
ตักแล้ว
ตักวันที่
พอไปใส่พาไปเขาเมียน
สาม ใส่
มันนี่พาไปเขาเมียนงานอีกบ่
มื้อนี้เขาเวียนเผากินมาครับปะเอาลาดมาพ่อแล้วทายแล้วติดลิขสิทธิ์
แค่คันปากแล้วร้อยหนึ่ง
ทันเลยด้วยนี่
ร้อยหนึ่งบ่ได้โอ๊ย
บ๊ายบาย
เอามาหาไอ้ไพ่ก่อนเร็วๆรถผู้ใดวะไปไป
สิกิน
กินมามาเร็วๆเร็วๆนี่แหละที่ลิขสิทธิ์เพลงเขาพอแล้ว
ไปกูสิไปส่งมึงขึ้นรถไปไปเดี๋ยวกูเปิดประตูให้
บ้าที่ โอ้ยเจ้านี่เนาะ
เปิดประตูให้ ไปเข้าไปว่ะ
อ่ะคลิปนี้เอาซ้ำนี่นะครับขอบคุณหลายๆครับ
มันบ่ทันพอ ห้านาทีสิบนาทีอยู่ นี่กำลังได้ห้านาทีหนึ่ง
มันร่วมมือหน่อยไงต่อไปเราต้องกินอะไร
อ้าวไปเรา
เดี๋ยวเอาเงินเครื่องรถเอารีบเงิน
เออจั่งซี้ได้แหมรู้ไหมว่าท่าอิหยัง
มาทำบุญกับพี่ไหมนี่ทำโรงทาน น่าจะสิบสี่
เอ็งกินไหมนี่
สิบสี่
ไอ้ฮีง
ทำโรงทานก๋วยเตี๋ยว
กินไหม
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
อยู่ในหมู่บ้าน
ประตูเปิดได้วะแล้วผมไปด้วยวะ
ถ้าไม่ได้ไปไหนก็มาทำบุญทำโรงทานมาช่วยทำก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่อะไรหรอก
ขอเห็นหน้าหน่อยได้
มาช่วยขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยว
แจก
ครับ
ทำแจกทำแจกประตูเปิดเอง
อ้าว มันไม่ไปเปล่า?
ไม่ให้มากินบอชื่ออะไรนะ
แต่มันเอาแต่ใจ
ชื่ออะไรนะ
เอาแต่ใจ
ชื่ออะไรนะ
มันไม่มันเคยงอหรอก
เฮ้ย รุ่นนี้ไม่เคยง้อ เหมือนหล่อเนาะ
เอาไปฝากไว้ไหมนี่
ฮะ
อ๋อเขามี
ฝากเลย
เอาเงินไปฝากเมียแล้วก็บอกเขาว่า อื้อฮือ ไม่เคยง้อ
เอาไปเข้าไหน
ไป
อยู่นี่เลย
แม่นบ่ นึกว่าเอา
อุ้ยเคยคาจกให้นะ
มึงโทรมาสแต็กหยังเบิ่ง
รวมที่ไปวิ่งกับตาซึงใช่ไหมนี่วันนั้นวิ่ง
ไหน
คิดไหม
คิดแหล้วเนาะ ก็คิดทุก
เออ
เอาเรา
มื้อแหล้วเนาะ
ก็ยังไม่ได้คิดไง
เราใส่เกียร์ถอยไปเลยเด่นเนี่ย
บ้าบ่ ก็คิดทุกมื้อแหล้ว
ก็เองก็นับ เดี๋ยวไปเช็คเที่ยวยังไม่ได้เช็คเลยนี่ก็ยายคิดเงินผิด
ทำไม
ก็เที่ยวไง เดี๋ยวต้องไปเช็คเที่ยว
ฮ เดี๋ยวเอาบิลไปให้มันคิดเอง
ก็นั่นแหละเดี๋ยวเอาไว้หน้ารถ
เดี๋ยวเอง เองเอาไว้คิดเองเลย ไปแกะเองเลย ทำไมเที่ยวเท่านี้ๆนี่
มันไปแล้วคุณ
เอออยากรู้อะพรุ่งนี้เขาวิ่งไหน
ไหน
พรุ่งนี้
เขาจะวิ่งเทตรงบ้านญาติพี่แหละ ตรงป่าอ้อยบ้านพี่แหละ
ที่ถนนดำ
แต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้หรือเปล่า
โอ้ย ไม่ใช่ไอ้ตรงป่าอ้อยบอก
เลยป่าอ้อยพี่อะ ไอ้ตรง
เห็นเขาถอยลงมาเทอยู่
ตรงนั้นแหละ
นั่นแหละ
เขาว่าคุณของผู้ใหญ่
นั่นแหละแต่มันเละหมดแล้ว
ก็นั่นแหละ
ทำไม
เละตุ้มเป๊ะหมดเลยฝนอย่างแรงเลยเมื่อกี้นี่
ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ไหม ฝนตก ก็เทได้เจ็ดสิบเที่ยวแล้ว
ฝนตั้ง 2 ชั่วโมง
แต่ดินมันหมดแล้ว
อู้ประสาทตกขาวจั่วเลยเนาะขาไป
อืม
อืม
มาสุรินทร์อีกประสาทอีก เอาที่นี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
ปะ
ใครมาอีกแล้วหนู
คุณ
กินไหมน่ะ
รู้สึกยังไงกับสัปเหร่อครับ
อืม
มันไม่กินหรอกแล้วแต่มา
หือ ตอนนี้คันปากไหมครับ? คันปากยิบ ๆ เลย <laughs> ไป กินเนื้อย่าง <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ จากเงินเดือนอาฮีงครับ แล้วบังคับอาฮีงเลี้ยงเนื้อย่างครับ กินนำกันครับ。